ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรนะครับพี่น้อง สำหรับ มื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับสวนผสมผสานนะครับ อัปเดตนะครับแล้วก็มาเจาะลึกจักหน่อยนะครับว่า เพิ่นปลูกจังไดนะครับคือได้ผลนะครับบ่ว่าสิเป็นไม้ผลนะครับแล้วก็ พืชผักสวนครัวนะครับพี่น้องก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นก่อนพ่อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับคือพอมานพพระประหม
ครับผม
บ้านโนนสว่างตำบลนางกระแซงอำเภอเดชจังหวัดอุบลครับผม
ครับ ตอนนี้ได้เฮ็ดมาสวนมานี่สวนผสมผสานนี่มาจักปีแล้วครับ
มาเฮ็ดมา2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วเนาะครับเนาะ
2 ปีแล้ว
อยู่นี่ปลูกหยังแหน่ครับหลักๆ
ปลูกทุเรียนปลูกกล้วย ปลูกกล้วยปลูกบกฮงละ
อ๋อมี
ทุเรียนแซมไปนำนะ
หลายอย่างเนาะครับกล้วยบักฮุ่งบักพร้าวอิหยัง
แม่นหลายอย่าง แม่น
พืชผักสวนครัวหลายอย่างหลายแนวเลยเนาะครับ
ปลูกบักเขียบหมู่นี่เขาปลูก
โอ้ ตัวนี้ก็ปลูก 2 ปีกันบ่ครับนี่ทุเรียน
นี่2 ปี2 ปี
ปาดคืองามแต่ครับใบคือ <laughs> เป็นตาอ่อนซ้อนเนี่ยครับบ่าวสลามมาอัปเดตให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ
แม่ครับ ถ้าฉีดยาได้มันก็งามมันสิล่ะครับได้อยู่
แม่นบ่ครับ
งานฉีดยา
โอ้เฮามียาฉีดบ่ครับ
มีเดี๋ยว
เป็นยาแบบใดครับ
เป็นยาของไอ้ อะมิโนบ่ เพิ่นเอามาให้ลองเบิ่งแม่น
อะมิโน
AminoJa น่ะ
AminoJa
แม่น
อ๋อถ้าเฮาปลูกซื่อๆโดยที่บ่ได้ใส่ ฮอร์โมนหรือบ่ได้ใส่ยาบำรุงดินนี่
บ่ได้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 
มันบ่ได้บ่ครับ
บ่ขึ้นเลย
มันจะบ่ขึ้นบ่งาม
แม่นบ่งามบ่งาม
ติดอยู่หัก
<coughs> ติดอยู่บ่งาม
ใบจะเหลืองบ่เขียวจังซี่เนาะครับ
แม่นครับแม่น
อ๋อแล้วก่อนปลูกเฮาก็มียาบำรุงดินนำอยู่บ่ครับ
ก็มีก็ใช้พวกไอ้นี่ล่ะพวกปูนขาวปูนหยังนี่ล่ะ ผสมกันมาใส่ยา
แล้วก็มีโตปรับสภาพดินให้นำบ่ครับ
ปรับสภาพดินก่อน
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ <coughs> แล้ว อยู่นี่นี่ ปลูกจักต้นครับพ่อ
ปลูกอยู่นี่ประมาณ30ต้นนี่ล่ะ
30ต้นปาด30ต้นได้ผลจังซี่เบิดคุต้นเลยบ่ครับพ่อ
แม่น 30ต้น ก็ได้ส่วนมากได้28ต้นแล้วมันใหญ่ส่ำนี่ มันบ่งามก็
แล้ว ครับผมถามเนี่ยว่ามันเป็นดินประเภทจังใดครับพ่อ
มันเป็นดินท่ามแถวนี้ดินท่ามดิน
ดินท่าม
นี่ขุดขึ้นมานะครับขุดขึ้นมาจากสานี่ล่ะมันเป็นดินดาน
ก้นสระแม่นบ่ครับ อ๋อนี่ก็ปลูกอยู่บนคูสระเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
แม่
นี่ครับสระนะครับพี่น้อง
น
ปลูกผสมผสานมีทุกอย่างเลยนะครับ
มีทุกอย่าง
บ้านนี้มันปลูกได้ <coughs> ทุเรียนนี่มันปลูกได้ดินแบบใดนะครับพ่อ
ก็ดินถ้าเป็นดินดานดินลาดปลูกได้เบิด
ดินทรายนี่ปลูก
ดินทรายมันปลูกได้กันแต่มันเฮ็ดยากเขาว่ามันเฮ็ดยาก
โอ้มันจะยากเบิ่งดิครับใบงามงามนะครับเดี๋ยวพาอีพ่อให้อีพ่อพายางเบิ่ง
บ่เคยลองเทื่อ ทุเรียนต้นนี้ก็มาพึ่งมาสามได้2 เดือนนี่ละ
ตัวนี้เพิ่งเอามาสามบ่ครับ
แม่น
เอ้าเว้าให้ฟังนะครับพ่ออันเฮาเอามาสามนี่ เฮาปลูกจังไดครับเริ่มต้นนี่ ต้องเฮ็ดจังได
ก็ขุดหลุมธรรมดานี่แหละแต่ขุดหลุมแล้วก็บ่ต้องขุดลึกเฮาก็เอาดินขึ้นมากบเข้า
ครับ บัด
ให้มันสูง
การเตรียมดินเนี่ยครับพ่อ
เตรียมดินก็ บ่มีเหลืองเหลือหลายนะ เขาแต่ว่าการเชื้อราพวกนี้
ครับแล้วก็มีตัวปรับสภาพดินให้นำเนาะครับเนาะ
แม่นกับปุ๋ยปรับสภาพดินมาสีดใส่เงาใส่แล้วก็เฮาลงนะ
บานี้ทุเรียนนี่มันกินอาหารนี่จักทางครับพ่อ
กินอาหารสองทางเลย
สองทางทางใดเนี่ยครับพ่อ
ทั้งรากทั้งใบ
ทางใบกับทางหาก
แม่นครับ
โอ้แล้วทางหากนี่เฮาก็ใส่ฝุ่นใส่หยังธรรมดา
แม่น
ตอนเฮาปรับสภาพ
ก็ แม่น กับพืช
หลักๆจะเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยแบบใดครับพ่อ
กับปุ๋ยสูตรเสมอ
ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนำ
ปุ๋ยสูตรเสมอ ใส่ห่างๆดอกใส่น้อยๆทีละหน่อยทีละหน่อย
อ๋อซ้ำซ้อนโต๊ะนึงนี่เฮาก็
ใส่หลายก็บ่ได้ แม่น
ย้ายๆเอา
ยายๆเอา
โอ้เบิ่งดิครับสวนเพิ่น
ใส่หลายบ่ใส่หลายบ่ได้
พวกอะมิโนพวกอิหยังที่เฮาเอามาสีดนี่เฮาต้องสีดดูปานใดครับพ่อ
ก็15มื้อสีเทื่อหนึ่ง
15มื้อสีดทีนึงเลย
แม่น15มื้อสีเทื่อหนึ่ง
บานสูตรเข้มข้นนี่มันเห็นผลเร็วบ่ครับพ่อ ที่อีพ่อใส่นี่
ห่วย ได้2คืนคือเห็นผลเลยได้
โอ้2 คืนเห็นผลเลย
ยอด แม่นยอดสีเขียวขึ้นเลยได้
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
ดีอยู่ดีอยู่ยาเขาดีอยู่
ดีแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
ตัวนี้ก็ถือว่าได้ผลแล้วนะครับมีต้นใหญ่กว่านี้อยู่บ่ครับพ่อที่ปลูกมาก่อน
แม่น ใหญ่กว่านี้ก็มีใหญ่กว่านี้ก็มี
ใหญ่กว่านี้ก็มี
แม่น ถ้าถือยาฉีดแล้วมันสิใบมันก็สิหนานะ
มันเป็นอินทรีย์หรือเคมีมันครับต้น
เป็นอินทรีย์เป็นอินทรีย์
เป็นอินทรีย์เป็น พวกไอ สารสกัดอิหยังของเขานี่บ่ครับ
แม่นแม่นครับแม่น
โอ้
นี่ใบมันสิหนาขึ้นมันโรคภัยมันก็บ่มี
แต่ถ้าเฮา โรคภัยก็บ่มีอีหยังเลยครับ
แม่งก็บ่
ใบนี่
ใบหนา
เบิ่งดิครับปลายใบนี่จะบ่ใหม่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ทุกต้นของอีพ่อเพิ่นปลูกนะครับนี่ถือว่าได้ผล นี่ผู้ใดอยากมาเบิ่งงานอีหลีก็มาเบิ่งได้นะครับพิกัดอยู่บ้านโนนสว่างนะครับตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง
มาเลยยินดีต้อนรับ
เฮาสีดได้เฉพาะทุเรียนอยู่บ่ครับหรือว่าสีดได้ทุกไม้ผล
ก็สีได้ทุกไม้ผลนะครับบักพริกก็ม่อนก็สีน้ำแม่นไม้ผลไม้ดอกได้เบิด
ไม้ผลไม้ดอกได้เบิดบ่ครับ โอ้เข้าก็ใส่ได้แม่นบ่ครับพ่อ
เขาก็ใส่ได้
โอ้
ก็ใส่แต่อินทรีย์แล้วบ่ใส่เคมีเลย
นี่เบิ่งดิครับ
มัน
อ๋อถ้าเฮาสีดมันจะงามจังสิเบิดเลย
แม่นแม่นแม่นครับ
ถ้าปลูกซื่อๆนี่มันจะใบเหลือง
ใบเหลืองใบกรอบใบใหม่ไปเบิดแล้ว
ยอดจะบ่แตกจังซี่
แม่น
ตัวนี้ก็เพิ่งเอามาสามบ่ครับนี่
แม่นเอามาสามปีหนึ่งละ
โอ้เพิ่งสาม
2ต้น3ต้นเนี่ย
ปาดพี่น้อง
มันนี่ปีหนึ่ง ท่านครบแล้ว6
โอ้
7 8 เดือนนี่ล่ะต้นมันนี่
นี่ครับบักถั่วก็มีครับ
แม่น
ปลูกอยู่ปลูกกินทุกอย่างเลยเนาะครับเนาะกล้วยก็มีหลายสายพันธุ์
ปลูกทั่วแซม กวดมีหลายสายพันธุ์อยู่
อ๋อครับ นี่ครับพี่น้อง
เนี่ยกินบ่เบิดคือบักฮุงละหลายโพด
บักฮุงหลายโพด
ปลูกหดกาแฟพุ่นละพุ่น
โอ้กาแฟก็มีครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งดิครับพี่น้อง เบิ่งดิใบยอดแตกยอดดีแห้งแตกยอดตลอดเลยแม่นบ่ครับนี่
แต่ยอดตลอดเลยเด้ยามัน
โอ
ดีอยู่ดีอยู่
้ เฮาผสมน้ำเท่าไหร่ครับใส่จังไดบัดนี้
ก็1 ถึง 5 ซีซีละน้ำต่อน้ำ20 ลิตร
อ๋อ ครับ มีตัวอย่างยาอยู่บ่ครับพ่อ
มีครับอยู่เถียงนะเท่านั้นอยู่
โอ้อยู่เถียงเดี๋ยวจังพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อ๋อสีฮอร์โมนให้ก็จะเป็นแบบนี้เลย
ฉีดฮอร์โมนให้แม่ มันสิจำขึ้นจังซี่เลย
ปาด
คักอยู่คักอยู่
ป๊าด คักอยู่เนาะได้ผลเลยเนาะพ่อนี่เนาะ
แม่น ลองผิดลองถูกมาหลายโดนมาโดนแล้ว
ลองมาโดนแล้ว
มาได้ยาตัวนี้ละเพราะ
ถ้าแม่นเฮาปลูกแบบบ่เอาใจใส่หรือบ่ได้ใส่ยานี่มันก็ซ้ำเฮาเอาเงินไปถิ่มซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นเสียดายของ
เสียดายของ
ตายเบิดล่ะก็บ่ฉีดยา
โอ
เพิ่นน่ะอยู่นำได้ยาอยู่นำยาเพราะว่าระบบรากบ่ทันแข็งแรงมันก็ต้องเอากินอาหารทางใบไปก่อน
้ อะมิโนนี่มันจะเป็นอาหารทางใบเลยโดยตรงบ่ครับ
แม่น โดยตรงเลยแล้วก็ปรับสภาพดิน
ครับ
ให้ดินดี
อ๋อมันจะมีหลายโตแม่นบ่ครับ
แม่น
2-3 โตพุ่นแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นมีหลายตัวอยู่
กล้วยหยังนะครับพ่อ
กล้วยเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนาง
แม่น เล็บมือนาง
โอ้ได้ผลเลยเนาะครับ2 ปีเองแม่นบ่ครับนี่
2 ปี2 ปี
โอ้มันตั้งต้นได้เลยเนาะครับนี่
แม่น
ตั้งต้นแล้วก็แตกพุ่มแล้ว
แต่คุ้มแล้ว
สูงประมาณ2 เมตรกว่าแล้วครับพี่น้องฝุ่นยอดเพิ่นอยู่เทิงๆนี่บักเงาะก็โอ้ อุดมสมบูรณ์แฮงนะครับสวนอีพอเพิ่น นี่ครับ น้ำเขาน้ำหยังนี่น้ำหน้าเฮาก็ใส่ได้คือกันแม่นบ่ครับพ่อโอ้
ใส่ได้คือกัน นี่ก็ฉีดแค่2
ผลผลิตเป็นตาได้หลายเนาะพ่อเนาะ
เทื่อได้ฉีด2 เทื่อ ห่วงก็ใหญ่กว่าธรรมปกติอยู่
ห่วงก็ดีครับพี่น้อง
แม่นต้นก็แข็งแรงบ่ค่อยล้มปกติมันล้มบ่ได้ปีกายมันล้มเลย
ปกติมันสิล่มเบิดหน้าเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่น
โอ้แต่นี่มันก็เป็นช่วงพายุเขานำเนาะครับเนาะ
แม่น
ล่มซ้ำนี่บ่เป็น บ่ใส่ปัญหาเลย
โอ้ยทุกปีล้มปูเบิด งานเลย
โอ้ปีนี้ยังไข่เนาะครับได้ยืนแน่
แม่นต้นมันยืนต้นอยู่
บุ้ย
นี่ก็2 ปี
มีแต่ต้นได้ผลเบิดละตัวครับพ่อนี่ ม่วนปลูกสามก็ซัดขึ้นน้ำกลนเนาะพ่อเนาะ
ตัดขึ้นน้ำก้น
เป็นตาอ่อนซ้อนนะครับพี่น้อง
ถ้าใบมันเขียวจังซี่โอ้ยมันใบมันหนานะ
ครับ
นี่คันออกยอดได้เสียดนี่คือมื้อยามคืนมื้อรุ่นมา2 มื้อมาก็ ยอดก็สิเขียวขึ้นเลยเลยบัดนี้
โอ้จะเขียวจังซี่เลย
แม่นยอดจะเขียวขึ้นเลย
บัดนี้เขาก็ได้กินอาหารเต็มที่เนาะครับทั้งใบทั้งรากนะครับ
แม่น ทั้งใบทั้งราก
โอ้เบิ่งดิครับเขียว
นี่ยอดกำลังตั้งสัตว์ขึ้น
<laughs> โอ้ได้ผลแล้วเนาะพ่อเนาะแต่อ่อนซ้อนแห้งว่ะ
แม่น
<laughs> บ่ล้อมขายแน่บ่ครับพ่อ
บ่โอ้ยบ่กล้าดอก
<laughs> เป็นไม้ล้อมทุเรียนไปขาย
บ่ทันได้เก่งปานนั้นนะ
บ่ทันได้เก่งเนาะครับ
เอาปลูกให้ได้กินก่อน
บู๊บักพริก
นี่เราพริกม้วนนี่มันเหลืองมาเลยนี่เป็นหยิกเบิดเลยนี่
อ๋อเมื่อก่อนมันหยิกเบิด
ฉีดยาแล้วไม้ออกไหม
อ๋อเฮาฉีดยามันก็สิเริ่มเขียวมีเขียวๆขึ้นมา
แม่น แม่นแม่นไม้ออกไม้ออก
แต่ก่อนว่ามันสิบ่ได้กินบ่ครับนี่
แม่นเป็นดาวเรือง
เป็นดาวเหลือง
แต่ว่าดกบาดนี่
อุ้ยดก ปาดดกปลูกซ้ำนี่ก็บ่ทนกินเนาะพ่อเนาะ
บ่ทนกิน
กินบ่เบิดกินบ่ทน
กินในครอบครัวเฮาบ่ทนกินดอก
มีทุกหม่องเลย
ตัวนี้เน็บใน
ตลาดก็บ่ได้ไปซื้อบ่ครับพ่อ
บ่
บ่ได้ไปตลาดบ่ได้ซื้อมีแต่เอาของไปขายอย่างเดียว
ตัวนี้ เอาของไปขายอย่างเดียวปลอดสารพิษ
โอ้ปลอดสารพิษ
แม่น
รับประกัน 100%
แม่น นี่ม้วนหนึ่ง นี่ก็2 ปีปลูกพร้อมกันแล้วนี่
ครับ โอ้
ตัวนี้พันธุ์นกกระจิบใบอย่างหน่อยแน่ใบบ่คือหมู่
ใบนกกระจิบแม่นบ่ครับ โอ้มีจักสายพันธุ์ครับทั้งเบิดทุเรียน
บ่แม่น3 4สายพันธุ์บ่อยู่นี่4,000สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์เลย
พวงมณีหยังล่ะก้านยาวนกกระจิบ แล้วก็ แดงอินโด
ครับ
ลองเบิ่งลองทุกสายพันธุ์นะ
โอ้ลองดูสายพันธุ์ แต่ว่ามีแต่โตงามๆครับพี่น้อง
ตัวนี้ สงสัยสิเป็นพวงมณีล่ะ
<laughs> จนหลงคือกัน
ลงเงื่อนเลย พวงมณีตัวนั้นก้านยาวประมาณนี้ล่ะ
ครับ
นี่ก็นกกระจิบ
เบิ่งดิครับ นกกระจิบ
กำลังแตกยอดใหม่
งามทุกต้นเลยถ้าเฮาปายาแล้วนี่ บ่ได้ผลเลยบ่ครับพ่อ
บ่
บ่เป็น
เป็นเลยคันบ่มียาฉีดบ่เป็น
มัน ยาเฮาซื้อมาแพงบ่ครับ
ช่วงนี้มันสุดละ1,000 กว่าบาทนี่นะ3-4 ขวด
กะ
ก็พอใส่อยู่ใส่ได้หลายเดือน
ได้โดนแฮง
ได้โดน
ใครกว่าเฮาอันนี้เนาะครับมันได้ลงทุนแล้ว
แม่น
ดังคำเขาว่าอันถ้าคนตายทุเรียนก็ตายนำเนาะครับเนาะ
แม่น
เดี๋ยวผมได้ยินเขาเจ้าว่านะครับนี่ข้างล่างก็มีใบกะเพรานำครับพี่น้อง ตัวนี้กล้วยหยังครับพ่อ
กล้วยหอมเขียว
กล้วยหอมเขียวปลาจะเครือครับนี่
มาประมาณ10 กว่าปีพอดี
<laughs> 10 กว่าหวีเลย
แม่น
เบิ่งนี่ครับเป็นต้นซ้อนแห้ง ตัวนี้เฮาผสมยาเฮาก็สีทีเดียวไปเบิดเลยทั่วสวน
แม่นสีได้เบิดเลยแหละสีไป
โอ้ได้เบิดเลย
เบิด ของได้เป็นแต่สีแล้วก็สีไตเรื่องเลย
โอ้เบิ่งครับพี่น้อง
งาม
โอ้มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกอย่างเลยเนาะครับ
แม่น ทุกอย่าง
โอ้เบิ่งดิครับทุเรียนเพิ่น ถ้าผู้ใดอยากฮู้นะครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะพาไปเจาะลึกอีกจักหน่อยนะครับเพิ่นใส่เป็นยาตัวใดครับพี่น้อง โอ้เบิ่งที่งามแฮง
นี่แล้วยาก็ได้
โอ้นี่บ่ครับ
แม่นแม่น
ครับพี่พ่อ อัน นี่คือยาแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นแม่นแม่นนี่คือยา
มีทั้งเบิดจักตัวครับพ่อ
มีทั้งหมด4ตัว
4ตัวเลย
แม่น
แต่ละตัวมีหน้าที่หยังครับพ่อ
ตัวนี้ก็มันเป็นของ AminoJa เนาะ
AminoJa
เป็นสารสกัด ซอยบำรุงดอกบำรุงผลให้เจริญเติบโต
อ๋อตัวนี้มันเป็น
ตัวนี้ผลลูกใหญ่ผลดกนี่
แบบนาโนเป็นอันนี้แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นเป็นสารสกัด
อ๋อเป็นสารสกัดเข้มสูตรเข้มข้นเลยบ่ครับ
แม่น สูตรเข้มข้นตัวนี้
อ๋อถ้าเฮาบ่ใส่นี่ก็บ่ได้เลยบ่ครับของเฮา
แม่ บ่ได้ตัวนี้มันสิเสริมรากเสริมหยังมันสิ เฮ็ดให้ รากใหญ่โตเร็วนั่นนี่
อ๋อ
เพิ่นตัวนี้สิดีอยู่
บัน ครับเฮาใส่นี่ใส่คู่กันอยู่บ่ครับมันมี
ใส่คู่กันครับใส่คู่กัน
อ๋อ ครับมีทั้งเบิดนี่4ตัวเฮาใส่ได้เบิดแม่นบ่ครับ
ใส่ได้เบิดใส่ได้เบิดครับ
ที่ 2
ตัวที่สองนี่เป็นของดับเบิลรูท
ดับเบิลรูท
ดับเบิลรูทเป็นสารสกัดรากสกัด เป็นสารสกัด
อ๋อ
สามารถเร่งรากโดยเฉพาะตัวนี้
แม่นบ่ครับ
และเป็นสารปรับปรุงดินน้ำ
อ๋อก็คือ
ตัวนี้
คล้ายๆว่าเราฉีดทีเดียวก็ได้ประโยชน์ตั้งสองอย่างสามอย่างเลย
แม่นมันเป็นสารมันเป็นของอินทรีย์เด้มันใส่ได้เบิด
อ๋อ ครับ
บำรุงดินพร้อมเด้นี่
บำรุงดินก็ได้
แม่นเฮ็ดให้ดินร่วนซุย
อ๋อเสริมรากออกมา
จังว่าเสริมราก
อืม
ตัวนี้เป็นของไอ้คาตาลิส
อืม
คาตาลิสนี่
ครับ
เป็นสารสกัด เพิ่มเฮ็ดให้ลำต้นแข็งแรงเพิ่นนี่
อืมเฮ็ดให้ลำต้นแข็งแรง
แม่นแล้วซอยยืดหยุ่นยืดอายุยืดการใช้งานของพืชนี่ได้ดน
อ๋อเหมือนกับแบบว่า
สมมุติว่ามันสิตาย5ปี10ปีสิมันสามารถ ใช้ได้ดนกว่านั้นนะ
อ๋อจะยืดอายุของพืชไปอีกแม่นบ่ครับ
แม่นคือบักถั่วบักแตงเขาก็เก็บได้ผลผลิตได้หลายกว่าเก่า
อืมได้โดน
ได้ดนกว่าเก่านะ
ครับ
แม่นตัวนี้
อ๋อเหมือนกับลำต้นเขาต้นเขานี่สมบูรณ์แรงกัน
แม่น
ระบบอาหารหรือบ่การหาอาหารของรากแล้วก็ พวกการสังเคราะห์แสงอิหยังนี่มันก็มีโตมาช่วยแม่นบ่ครับ
แม่นตัวนี้มาซอยเป็นสารตัวนี้มาซอยนี่
อ๋อครับผม
เพิ่มผลผลิตโดยตรงเลยนี่
แม่นบ่ครับ
แม่น
เพิ่มผลผลิตแม่นบ่ครับ
เพราะว่ามันจะอยู่เฮาเก็บผลผลิตมันได้ดนเด้
อ๋อ
เฮาก็เลยเพิ่มมันก็เลยได้เพิ่ม
ครับ มันก็สิแตกดอกแตกหยังแตกตาออกไป
แม่นแตกไปเรื่อยๆแตกตาไปเรื่อยๆนะ
อ๋อก็แสดงว่าเราก็สิได้เก็บผลผลิตอยู่เรื่อยๆแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ได้โดนกว่าเก่า
ได้ดนกว่าเก่าได้ดนกว่าบ่ได้ใส่บ่ใส่นะ
อ๋อครับ ครับผม
แล้วเป็นตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่
ครับ
กูอัพนี่
ครับผม
กูอัพเป็นสารสกัด ของอะมิโน สูตรเข้มข้น
ครับ
บวกแคลเซียมบวกโบรอน
อืม ครับ
ป้องกันใบแห้งใบกรอบนี่นะยอดตายนี่ยาตัวนี้
ครับ
แล้วซอยให้เกสรตัวผู้ตัวเมียผสมกันได้ดีแล้วก็ช่วงที่เป็นดอก
อืมครับ ครับ
ช่วงเป็นดอกมันยังจับดอกจับผลได้เลยตัวนี้
อ๋อตัวนี้
แม่น ใบก็สิบ่แห้งถ้าใบมันแข็งแรงแล้วมันเขียวอยู่เลยมันก็สามารถปรุงอาหารได้ไปซอยเรื่องลำต้นซอยดอก
อ๋อครับ
ซอยผลได้นะ
มันเป็นอะมิโนสูตรเข้มข้นแม่นบ่ครับพ่อมีแคลเซียมมี
แม่นอะมิโนสูตรเข้มข้น แม่น
ไบรอนแม่นบ่ครับ
แม่นใบมีใบหล่อน
อืม
ตัวนี้
แสดงว่า นี่มันบ่ได้เป็นอันเคมีเด้เนาะพ่อเนาะ
บ่มันเป็นของอินทรีย์
อ๋อเป็นสูตร
เป็นสารสกัดของอินทรีย์เบิดนี่
อ๋อครับมันอัตราการใส่เด้อครับพ่อเราสิใส่อัตราเท่าใดครับแต่ละโต
แต่ละตัวนี่ มันสิ 3.5 3 ถึง 5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรได้เบิดนี่
อืมได้เบิด
ซ้ำกัน
ครับเราก็ฉีดพ่นได้เลย
แม่น สีพ่นได้เลยตัวนี้เราสามารถส่งกันได้3ตัวนี่
อ๋อ ครับผมบัดการฉีดพ่นนี่เราจะฉีดเวลาใดดีครับ
เวลาดีที่สุดก็คือเวลาตอนเช้า
ครับ
แดดสิออกนี่ล่ะ
ประมาณ
แม่นประมาณ 6 โมงถึง7โมงเช้านี่
6 โมงบ่ครับ อ๋อแล้ว
ช่วงนี้
ช่วงค่ำเราฉีดได้บ่ครับ
ช่วงค่ำนี่มันเพราะว่าช่วงเช้านี่มันสิ พืชมันสิเปิดตาดอกนะ
อืมครับ
เปิดตาใบเปิดตาใบ
ครับมันก็เหมาะที่จะฉีด
เหมาะสำหรับที่เป็น ตัวนี้เป็นดูดเป็นมันสิสามารถดูดซึมกินยาตัวนี้ได้เลยนะสารตัวนี้ได้เลย
อืมครับ
อาหารเสริมทุกอย่าง ฉีดตอนเช้าครับ
ฉีดตอนเช้าสิได้ผลดีเนาะครับเนาะ
แม่น พอพืชมันเริ่มเปิดอ้าปากกันแม่นบ้านเฮาก็ตื่นสิกินพร้อมสิกินยามมื้อเช้านะ
อ๋อครับ ครับ บัดนี้เราควรใช้นี่ได้กับพืชชนิดใดแหน่ครับพ่อ
ใส่ได้เบิดเด้ข้าวน้ำ
อืม
ม่อน
ครับ
เทิงมันสำปะหลัง เทิงบักถั่วบักแตงใส่ได้เบิดนี่แล้วก็
อ๋อพืชผลพืชดอกพืช
แม่นพืชผลพืชดอกได้เบิด
ใบได้เบิดเลย
แม่น
อ๋อแสดงว่าเราซื้อชุดนี้ไปนี่ก็จบเลย
จบเลย
อ๋อครับ
ฉีดได้เบิด
บัด AminoJa นี่ เราสามารถสั่งซื้อได้ตาม จั่งใดครับพ่อ
ตามซื้อได้ตามเพจนะครับ
มีเพจมีเบอร์ติดต่อให้เนาะครับเนาะถ้าผู้ใดสนใจ
แม่น แม่นแม่นแม่นครับใครสนใจก็
ถ้ามีตัวนี้ไว้เรามีพวกไม้ผลบ่ว่าสิเป็นทุเรียนอิหยังที่ได้ปลูกลงมาแล้วมันก็จะบ่อันนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นแม่นตอนนี้ผมซื้อมาสูตรมาฉีดทุเรียนแล้วก็ ฉีดน้ำได้เบิดบักพริกม่วนบักเขาน้ำก็ฉีดไปนำกันกล้วยหมู่นี่ก็ฉีดไปนำกัน
ได้เบิดเลย
ได้ไปเบิด
เราผสมน้ำทีเดียว
สมน้ำทีเดียวฉีดไปเบิดเลยนะ
ได้ตั้ง20 ลิตรบัด AminoJa นี่ มันใส่ได้ต่อจักไร่ครับ ขวดหนึ่งนี่
ขวดหนึ่ง
ขวดน้อยนี่
นี่ได้30ไร่พุ่นเด้ครับ
โอ้30 ไร่เลย
ขวดหนึ่งแม่นชุดนี้ได้30ไร่
ราคาก็บ่แพงเกินไป
ราคาก็บ่แพงเกินควรนะ
อ๋อ
ก็พอใส่ มันบ่แพงแต่ว่ามันก็ได้ผล
ครับผม
แม่น
นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดอยากนำไปใส่ก็ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องมีแนวดีก็มาเว้าสู่กันฟังนะครับลองเอาไปใส่เบิ่ง
แม่น ครับ
ที่เน้นก็คืออีพ่อเพิ่นก็เฮ็ดสวนผสมผสานนะครับ
แม่น
อยู่นี่บ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ
แม่น
มันก็มีทางเลือกนะครับก็ใส่เป็นพวกที่เป็นสารสกัดนะครับจากธรรมชาติเอานะครับเป็นหัวเชื้อเป็นอันนี้เอานะครับพี่น้อง ที่ปลอดภัยนะครับ
จากที่ใบแห้งใบตายก็มาฉีดม่วนมันก็โอเค
ครับผม